สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับชมเข้าสู่รายการ
เส้นทางนางงาม
เจอเจอกันเป็นประจำคุณผู้ชมนะครับกับการพูดคุยเรื่องราวเวทีการประกวดในประเทศไทยรวมถึงเวทีการประกวดระดับนานาชาติด้วยคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับหมอภูมิ
ค่ะ
mayahotnews ครับ
อยู่กับฝน mayahotnews นะคะ ก็เป็นประจำเลยมาอัปเดตกันนะคะนางงามแต่ละเวทีช่วงนี้กำลังคลึกครื้นคลึกคักกันเลยทีเดียว
อืม กำลังครื้นเครงเลยคุณผู้ชมนะครับเพจนางงามทั่วทั้งประเทศไทยตอนนี้แบบกำลังร้อนแบบ
ค่ะ
hot issue เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นวาระของการประกวด
เออ
Miss Grand Thailand ประจำปีนี้
ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้นะครับรายการของเราจะมาพูดถึงตัวตึง ตัวที่อยู่ในกระแสของแฟนคลับนางงามของผู้เข้าประกวด Miss Grand ประจำปีนี้ต้องบอกว่าทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยโอ้โหแต่ละคนเนี่ยมากความสามารถมากๆแต่มิสแกรนด์ปีนี้คุณผู้ชมเขามีหลากหลายแคมเปญมากๆเลยนะครับที่ให้ผู้เข้าประกวดเนี่ยได้ร่วมทำแคมเปญกันถือว่าเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับ
ค่ะ
ผู้หญิงทุกคนในประเทศไทยเลยคุณผู้ชมแต่วันนี้เนี่ยเราจะรวมตัวตึงที่เราคัดมาที่แฟนนางงามเห็นแล้วแบบถูกอกถูกใจไม่ว่าจะเป็นจริตการโพสต์
อืม
แล้วก็แต่ละคอนเซปต์ของแต่ละคนถือว่าร้อนแรงไฟลุกมาก่ๆอ่า
ใช นะคะ เวทีมิสแกรนด์นี่ก็เดี๋ยวเขาจะเข้ากองการประกวดแล้วเดือนเมษายนแล้วนะคะก็เลยยกมานะคะสำหรับ
ใช่เดือนเมษา นะครับ
หก สาวนะ อันนี้คุณผู้ชม อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นโพลของแฟนคลับนะที่เขาแบบว่ามีการแบบเชียร์คอมเมนต์เป็นกระแสของเวทีเท่านั้นนะคะเราไม่ได้หยิบยกมาเพื่อที่แบบว่าเราเชียร์เองนะคุณ
อ่า เออ
นะคะใครมีกระแสนะคะเราหยิบยกมาฝากกันวันนี้คุณผู้ชมค่ะ เริ่มต้นคนแรกกันเลย
คนนี้เลยคุณผู้ชมนะครับน้องเทียทวีพาณิชพันธ์นะครับมิสแกรนด์ภูเก็ตประจำปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม
ว้าว
คุณผู้ชมยกให้เป็นสาวสวยที่มาพร้อมกับเอกลักษณ์บนใบหน้านะครับทั้งยังมีความโดดเด่นรอบด้านสำหรับเทียเดอะเฟสนะครับหรือเทียทวีพาณิชพันธ์นะครับสาวลูกครึ่งหน้าเก๋ดีกรีนางแบบทั้งยังครองตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ประจำจังหวัดภูเก็ตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยนะครับถึงแม้หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาสาวเทียกันมาบ้างแล้วคุณผู้ชมแต่รู้หรือไม่ว่าน้องเทียเดอะเฟสเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เรื่องของความสวยความเฉี่ยวเท่านั้นแต่ยังพกพาความสามารถมาแบบฉบับจัดหนักจัดเต็มเลยคุณผู้ชมนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยเธอก็อยู่ในกระแสตลอดเลยสำหรับแฟนคลับนางงามนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวงามเลยที่น่าสนใจในการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้เลยสำหรับสาวเทียนะครับสาวเทียเดอะเฟสมิสแกรนด์ภูเก็ตประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ใช่แล้วค่ะ คนต่อมานะคะคนนี้นะคะไผ่หลิว กมลวลัยนะคะนี่นะคะคนนี้เป็นมิสแกรนด์นครพนม สองพันยี่สิบสาม ค่ะโดยเหล่าแฟนนางงามต่างมีการแชร์ภาพของไผ่หลิวนะคะในโซเชียลมากๆนะคะซึ่งชาวโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยครบเครื่องของเธอค่ะซึ่งเธอก็คือมิสแกรนด์นครพนม สองพันยี่สิบสาม นี่เองและหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักเธอมากนะคะสำหรับไผ่หลิวนั้นเธอเป็นลูกสาวนะคะแล้วก็เป็นลูกครึ่งไทยเวียดนามอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีค่ะน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด นะคะแต่ว่าก็มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยทีเดียวโดยเธอเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศนอกจากนั้นนะคะเธอก็ยังมีอาชีพนะคะอีกหนึ่งอย่างเธอทำงานเป็น content creator นะคะให้กับนารพัฒน์ Academy ค่ะแล้วก็เป็นทูตวัฒนธรรมขององค์กรสหประชาชาตินั่นเองหรือว่า ยู เอ็น นะคะ
โอ้โหนี่ผ่านไปสองคนก็ไม่ธรรมดานะ
อู้ดีกรีไม่ธรรมดา ค่ะ เอ
ดีกรีผู้เข้าประกวดปีนี้นะครับที่กำลังร้อนแรงแล้วก็เป็นที่จับตามองของแฟนคลับนางงามนะครับคนนี้ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมนะครับคนนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันสำหรับน้องเฌอเอมชญาธนุสนะครับมิสแกรนด์ลำพูนประจำปี
อ ค่ะ นี่
สองพันยี่สิบสาม คุณผู้ชมคนนี้ต้องบอกว่าสาย speed โดยตรงเลย
อื
และล่าสุดเนี่ยเพิ่งดีเบตไปคุณผู้ชมนะครับกับพรรคการเมืองด้วยโอ้โหถือว่าเฌอเอมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาวตัวตึงตัวเต็งของทางการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ประจำปีนี้เลยนะครับนางงามสาย
ม ค่ะ
speed ผู้เต็มไปด้วยทัศนคติคุณผู้ชมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะช่วงชิงมงทองในเวทีการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่สำคัญเลยเนี่ยเธอก็มีความสามารถหลากหลายเลยนะ
ใช
สำหรับน้องเฌอ่เอมนะครับเป็นทั้งนางแบบด้วยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เราต้องรอติดตามกันว่าในการเก็บตัวเนี่ยเธอจะงัดไม้เด็ดอะไรมามัดใจบอสณวัฒน์คุณผู้ชมนะครับแต่แค่เรื่องราวของสาย speed เนี่ยถือว่าเป็นตัว top ๆเลยนะในเรื่องราวของการตอบคำถามการพูดการแสดงทัศนคติที่มีจุดยืนที่ชัดเจนมากๆเลยเป็นอีกหนึ่งตัวตึงของผู้เข้าประกวดปีนี้เลยที่น่าจับตามองมากๆนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเธอก็ได้บินไปเวียดนามกับบอสณวัฒน์ด้วยเพราะทำแคมเปญได้ไง
อืม อื ม อื ม ทำอะไรนะคะ
น้ำพริกนางงามเออน้ำพริกนางงาม
อ๋อนะคะเพราะว่า อ๋อเขามีแคมเปญอันนี้นะให้นางงามได้ทำกัน
เขามีแคมเปญด้วยนะครับปีนี้การประกวดของมิสมิสแกรนด์ไทยแลนด์เพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้องเฌอเอมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคนมาติดต่องานจ้างแล้วนะให้ไลฟ์สด
อืม
หนึ่งแสนบาท
โอ้โห
เออนี่นี่นี่ขนาดยังไม่ได้เข้ากองประกวดนะ
นี่ไง
เออยังไม่ได้เก็บตัวนะ
อืมนะ
กระแสร้อนแรงมากๆนะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งเวทีที่คึกคักนะคะก็จะมีแบบว่าแคมเปญให้นางงามได้ทำอะไรหลากหลายเหมือนกันนะคะสมกับแบบเป็นเวทีนางงามยุคใหม่
อืม
นะคะที่ต้องบอกว่านอกจากจะความสวยอย่างเดียวไม่พอความสามารถก็ต้องมาด้วยนะคะเออนะคะคุณผู้ชมติดตามกันต่อไปนะคะนี่แค่สามคนแรกในเบรกนี้เท่านั้นคุณผู้ชมคะอีกสามคนนะคะจะเป็นใครที่เราคัดมานะคะเป็นการที่แบบว่าโซเชียลมีการแชร์นะคะโพลออกมาแบบว่าโอ้โหคนนี้เนี่ยตัวเกรงแน่นอนเลยเป็นอย่างไรคุณผู้ชมต้องติดตามเบรกหน้าตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ กลับมาในเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะเส้นทางนางงามของเรานะคะก็ยังคงจะพาไปติดตามนะคะความเข้มข้นและก็ความสนุกสนานตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าแฟนๆในโซเชียลนะแฟนนางงามก็เชียร์กันสนั่นเลยทีเดียวนะคะรักใครชอบใครเชียร์ใครนะคะโอ้โหเขาทุ่มเขาเปย์แบบสุดๆเลยจริงๆกับเวทีการประกวดมิสแกรนด์ค่ะวันนี้นะคะเราคัดมาค่ะเบรกแรกไปแล้วสามคนนะคะคุณผู้ชมเบรกนี้อีกสามคนนะคะที่กระแสฮอตและกระแสปังนะคะมาที่คนนี้ก็เลยค่ะสำหรับสาวเอลซ่ากชกรนะคะมิสแกรนด์หนองบัวลำพูประจำปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะคนนี้ก็สวยนะคะโอ้โหสวยมากทั้งสับทั้งฟาดมากค่ะสำหรับเอลซ่ากชกรนะคะเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์หนองบัวลำพู
อืม
สองพันยี่สิบสาม นางงามเจ้าของวลีเด็ดสวยมั่นใจไม่กลัวพีเรียดนะคะนางงามเวทีนี้เนี่ยไม่เคยแผ่วค่ะคุณทางด้านเอลซ่ากชกรนะคะสาวผิวสวยผิวแทนค่ะจากจังหวัดภูเก็ตเปิดภาพในชุดเดรสสีชมพูหวานนะคะแต่ยังไงก็ไฟลุกค่ะเป็นเดรสงานปักเลื่อม detail ชวนเสียวทั้งแหวกทั้งเว้าไปทั้งร่างคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ให้ได้ดูกันแล้วนะคะสำหรับเอลซ่านะคะสาวสวยคมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสวนสุนันทานะคะคณะ Business English นะคะนอกจากความสวยโดดเด่นยังมาพร้อมกับความมั่นใจอีกด้วยนะคะคุณโดยเอลซ่าเนี่ยผ่านเข้ารอบ สามสิบ คนสุดท้ายการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ผ่านเข้ารอบ สิบสี่ คนสุดท้ายบนเวทีการประกวด Miss Grand กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
อืม
แม้จะคว้ามงได้สำเร็จแต่เธอก็เดินหน้าต่อสู้ด้วยการกลับมาประกวดจนคว้ามงกุฎ Miss Grand หนองบัวลำพู สองพันยี่สิบสาม มาครองนะคะเราติดตามได้เลยค่ะว่าเธอเนี่ยจะคว้ามงใหญ่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จหรือไม่ต้องลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ
อ่ะสาวสวยท่านต่อไปนะครับน้องสแน๊กอัจฉรีนะครับมิสแกรนด์เลยประจำปี สองพันยี่สิบสาม
อื ม
คุณผู้ชมเรียกได้ว่าโด่งดังแล้วก็เป็นกระแสหนักมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าของมงกุฎมิสแกรนด์เลย สองพันยี่สิบสาม ซึ่งสาวสวยคนนั้นก็คือน้องสแน๊กอัจฉรีนะครับโดยหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาจากการที่เธอเป็นนักร้องเจ้าของเพลงชื่อดังอย่าง มักปะล่ะ
มักปาลามีคนเดียวบ่คือไผเออ
ที่เรียกว่ามียอดวิวใน YouTube เยอะมากๆคุณผู้ชมนะครับวันนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะพาทุกๆคนเนี่ยไปทำความรู้จักนะครับกับสาวสวยคนเก่งอย่างน้องสแน็คนะครับสาวสวยเสียงปังเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์เลยประจำปี
อ๋อ
สองพันยี่สิบสาม นะครับประวัติคร่าวๆก็คือเป็นคนที่มีบุคลิก
อืม
character ชัดเจนนะครับแล้วก็ความสวยที่ทำให้ทุกคนเห็นเนี่ยยังจะต้องโดนตกกันทุกคน
โอ้
เก่งทุกด้านคุณผู้ชมนะครับรวมถึงผลงานของน้องสแน็คอัจฉรีเนี่ยที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดซึ่งชื่อของสาวคนนี้คุณผู้ชมนะครับเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นคนจังหวัดเลยนะครับใน part ของการศึกษาสาวสแน็คเนี่ยจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกสาขาวิชานาฏศิลป์ไทยนะครับที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาปัจจุบันน้องสแน็คเป็นนักร้องค่ายสังกัด พี ที Music นะครับเส้นทางการประกวดของสแน็คก็คือโดยเส้นทางการสายประกวดนางงามของสแน็คนะครับบอกเลยว่ายาวนานและใช้ความพยายามมากสำหรับเธอคนนี้เริ่มต้นจากการประกวดในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
โอ้ ค่ะ
เธอได้เข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์อุดรธานี มิสแกรนด์อุดรธานีนะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบสิบหกคนสุดท้ายต่อมาเนี่ยสาวสแน็คก็ไม่ยอมแพ้นะครับได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์และมีพัฒนาการพัฒนาตัวเองทักษะหลากหลายด้านในการเป็นนางงามของตัวเองทำให้เธอเข้าร่วมการประกวดและได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือ
อืม
มิสแกรนด์เลยประจำปีสองพันสิบแปด
สองพันสิบแปดใช่ค่ะนะ
นะครับแล้วก็ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีที่สาวสแน็คนั้นสู้แบบสุดใจมากๆนะครับเพราะเธอได้แข่งขันในหลากหลายเวทีมิสแกรนด์เลยโดยรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งมิสแกรนด์นครพนม
อืม
สองพันสิบเก้าตำแหน่งรองช้นะเลิศอันดับสองมิสแกรนด์มหาสารคาม
โอ
สองพันสิบเก้า และเข้ารอบห้าคนสุดท้ายจากมิสแกรนด์อุทัยธานี สองพันสิบเก้าและในปี
โอ้โห
สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวสแน็คอัจฉรีก็กลับมาเฉิดฉายบนเวทีอีกครั้ง เธอก็ได้พกพาความมั่นใจและความพยายามมาเต็มที่นะครับทำให้ปีนี้เธอได้ ครองมงกุฎตำแหน่งเจ้าของมิสแกรนด์เลย สองพันยี่สิบสาม ไปครองแบบปัวปังเลยคุณผู้ชมทำเอาแฟนคลับนางงามหลายคนติดตามให้กำลังใจสาวสแน็คกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวเลยที่มีความพยายามค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ประสบความสำเร็จในการประกวดปีนี้นะครับ
อืม ใช่นะคะเส้นทางของเธอไม่ธรรมดาเลือกเดินสายมิสแกรนด์มาตลอดเลยนะคะแล้วก็ปีนี้ก็เรียกได้ว่านะหลายคนเนี่ยชื่นชมแล้วก็เชียร์เธอมากๆเลยคุณผู้ชมติดตามด้วยแล้วกันนะคะ อีกหนึ่งคนสุดท้ายนะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ สาวคนนี้ก็มาแรงหุ่นสับมากนะคะสแตมทานตะวันจิตรีลักษณ์นะคะ คนนี้เป็นมิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ในวงการนางงามอย่างมากเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับสแตมทานตะวัน สาวสวยจากเมืองลพบุรี ที่ถึงแม้ต้นทุนชีวิตไม่สูงเท่าคนอื่นๆ แต่ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้นะคะคือตัวอย่างของคำว่าสู้ที่แท้จริงค่ะ ประวัติของสแตมนะคะ เธอมีชื่อจริงว่าทานตะวันจิตรีลักษณ์นะคะ ภูมิลำเนาเนี่ยเป็นคนจังหวัดลพบุรีค่ะ แล้วก็จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนชุมชนบ้านแก่งเสือเต้นนะคะ ศึกษาที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีนะคะ กรมศิลปากรนะคะ สแตมทานตะวันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนางงามสู้ชีวิตที่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้พร้อมเหมือนคนอื่น ทั้งเรื่องการเงินหรืออุปกรณ์ แต่เธอก็แสดงให้เห็นนะคะว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีต้นทุนเทียบเท่าใคร แต่สิ่งที่เธอมีคือความตั้งใจและพยายามค่ะ
อืม
ซึ่งหลังจากที่ Miss Grand Thailand สร้างแคมเปญให้นางงามไลฟ์เพื่อสร้างตัวตนและก็ขายของนั้น เธอก็ทุ่มสุดตัวนะคะ พยายามนำเสนอตัวเองอย่างเต็มที่ ทั้งร้องเพลง ทั้งโชว์ความสามารถทางด้านนาฏศิลป์ ถึงแม้จะไม่มีคนเข้ามารับชมมากมายนัก แล้วก็ยังรวมไปถึงเธอยังเปิดเผยบ้านของตัวเองให้ได้รับชมให้เห็นว่าเธอเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆ ไม่ได้มีเงินทองมากมาย ต้นทุนชีวิตไม่สูง แต่เธอก็อยากที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตตัวเองให้ดี แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่มีใจสู้นะคะ ซึ่งหลังจากที่เธอเนี่ยได้ไลฟ์ออกไปนั้นก็เรียกได้ว่าโอ้โห ชื่อของเธอนั้นเนี่ยกลายเป็นที่พูดถึงบนสังคมออนไลน์ของแฟนนางงามกันอย่างมากเลยล่ะค่ะ รวมไปถึงโกโก้อารยะผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าโกโก้เข้ามาชื่นชมและสนับสนุนรองเท้าให้กับเธอ แล้วก็รวมไปถึงคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลก็ยังได้ออกมาชื่นชมในความสู้ของเธอผ่านโซเชียลมีเดียอีกด้วย
ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็คือเราบรรดาตัวตึงที่เรื่องราวของกระแสของการประกวดปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆ
ค่ะ อืม
อันนี้เราคัดมาเฉพาะบางส่วนคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่าผู้เข้าประกวดปีนี้แต่ละคนมากความสามารถทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยต้องรอติดตามคุณผู้ชมการประกวดปีนี้เขาบอกได้คำเดียวว่าเข้มข้นมากๆ
ใช่ค่ะ
ปีนี้บอสณวัฒน์การันตีคุณผู้ชมมี สิบ มงกุฎเหมือนเดิม
นี
ทั้งมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็มิสแกรนด์อินเตอร์คุณผู้ชมนะครับ
่
ใครที่เป็นแฟนคลับของเวทีการประกวดนางงามมิสแกรนด์ไทยแลนด์ห้ามพลาดเด็ดขาด ปีนี้ครบรสอย่างแน่นอน
ใช่แล้วนะคะ ติดตามด้วยละกันคุณผู้ชมค่ะ แต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ